สวัสดีครับผมคิวก็มาดิครับวันนี้จะมากิน
สวัสดีครับ ใบมะขาม
ใบมะขาม
มา กินกันเลย
ไม่ได้กินมะม่วงกูกินได้สัตว์ นี่น้ำจิ้ม
มากินกันเลยทุกคน มาแดก มา นี่กินคากกเลย
มาเนี่ยกูถือกล้องให้กูถือกล้องให้ถือถือเดี๋ยวกูถือกล้องให้
กินคากก
เตรียมคำ
อืม
นี่เจ้าของคลิป ส่วนกู เด็กข้างไข่ ถือ กดนี้แล้วกัน ตรงไหนดีวะ ยังไม่ถูก วันนี้ใครพากิน
กู เจ้าของคลิปพากินนะครับ
กิน ให้มึงให้เห็นก่อนนี้
อ่ะกูบ้างกูบ้าง
อืมแล้วแต่มึง
เอากกไหนดี
แล้วแต่มึง
อ่ะ เอากกเดิมดีไหม เอากกนี้เอากกนี้
รอแป๊บรอแป๊บ หืมเอาซะเยอะเชียว รับรองขี้แตก เออน้ำจิ้มยังหมด
อืม อืม
สามสาม สามเลยสามเลย เอานี่ยังไม่
รับรอง ขี้ทั้งคืน คลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกแค่กินใบมะขามเฉยๆนะกูบ้าง เอากรงนี้เอากรงนี้ เอากรงนี้ดีกว่า กินคากกเลย แบบ
เนี่ยถ้าใครถามว่าทำไมไม่กิน เนื้อมัน เสือก แล้วทำไม
มันสูง
แล้วทำไม ไม่กินดีๆทำไมไม่เก็บไปกินดีๆ เสือก
คลิปกูโดนแบนวันนี้แหละ
โอ้โหจิ้มนี่น้อยเกินเอาถือๆจะกินยอดอ่อนมั่ง ลองยอดอ่อนตามมานี่ทำนี้
บนหัวมึงอ่ะ ซิม
เดี๋ยวดิจิ้มจิ้มก่อน รสชาติก็ มันก็ไม่เปรี้ยวเท่าแบบใบใบแก่
ซิม น้ำจิ้มกูหมดวันนี้แหละ
อ้าว
หมดก็ทำใหม่ มากู ผมนะทุกคนเจ้าของคลิป อ๋อสองยอดสามยอด
อืม
แซ่บคัก แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้อง เฮ้ย แซ่บจนเสียงแหบ
จะสูงแล้ว
เหยียบปืนกูเด้อ
บอไม่อยากดัก บอกว่าจะซื้อบูบีปืนบีบีกันมาเสือกเป็นปืนธรรมดา เนี่ย ยายไม่ใครใหญ่หรอก กินไม่ตรงๆ
บีบีกันมันแพง
มันไม่เก็บตังค์ซื้อเงินมันก็มีสองพันนี่ บีบีกันอ่ะเอ๊ะ
หมดแล้ว
เฮ้ยมันไม่ตรงหน้ากูเลยว่ะ
เอาสีแตกเอ้ยปืนกูพัง
มาพังดอก เนี่ย
พัง สีแตก สวบสวบสวบอืม เฮ้ยกูบ้างกูบ้างกูบ้าง อร่อยเว้ย
จีแจ๊ก
นี่
จิ้ม
อ้ำ
ยังไม่กินเลยอ้ำแล้ว อืม อร่อยนี่ไปยอดนู้นไปยอด
อร่อย
จวดจวด นี่ผมจะกินยอดนี้ เอาซื้อ ซื้อกล้องให้เนี่ย หลอดแกดีกว่า
ยอดไม่ใช่หลอด
ยอดกูพูดยอดไอ้สัส โดนแบนวันนี้แน่เลยใช่ปะ
อืม
คิวดิคิวก็มาดิครับ โดน
ทิวไม่ใช่คิวไอสัตว์
เอ้ยเหมือนกันนั่นแหละ
อืม
จะปัก
เอ้ย ถือกล้อง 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 เอา คิวก็มาดิครับ อู้เอามาทางนี้หน่อย
เออเดี๋ยวของมึง
อู้ว้า
เฮ้ยเหี้ยน้ำจิ้มถึงหัวกู กินกินแทนข้าวเที่ยงไงนะ กินให้อิ่มไปเลยแม่ไม่อยู่ อันนี้ไม่ใช่สองพี่น้องนะ เป็นเพื่อนกัน ที
โอ้ยยุงกัด
ตัดออก
ไปนะ คลิปนี้กูโดนแบน
นี่
โอ้ยจวดจวด
เอ้ยตัดออก
ใครมาวะนั่นอะ รถพ่อใหญ่ทำน้อยเอ๊ะ ไม่ทำน้อย เฮ้ยน้ำจิ้มกูจะหมดแล้ว
หมดแล้ว
กินได้อยู่ มาตะกูตะกู
อืม
อุ้ยเผ็ดมาก แม่งเลยจับน้ำพริกแล้วมาจับอันนี้กูโทรศัพท์กู มานี่ดิ นี่ กินกิน กิ่งเดียวกันเลยสัตว์ โดนแน่วันเนี้ย ไม่เหลืองก็แดง เอาหน่อยถือ อร่อยจ้วๆนี่ทำอะไรให้ดู วิธีกินก็ไม่ได้กินธรรมดา มันจิ้มหมดเลยเว้ย มันช่างหัวไม่มัน ไม่ทำอ่ะนะ คิดคอนเทนต์อะไรดีวะ
เดี๋ยว ต่อไปจะมาทำคลิป กินอะไรดี
ไม่กินอ่ะ จะ ถือ
นะมา
คอนเทนต์ต่อไปก็คือ ลูกศูนย์เหมือนกันแต่ว่า ลอง แบบ พรุ่งนี้นะลองเอาขวดตั้งดูว่าอันไหนจะแม่นกว่ากันปืนกับหนังสติ๊ก น่าจะปืนนะ ไม่รู้เหมือนกัน
ปืนนี้ราคาถูกนะครับอันใหญ่มากใหญ่กว่าอันปกตินะครับแต่ว่า
กี่บาทล่ะกี่บาท
หนึ่งร้อยบาท
โอ้แม่ง
แล้วรวมค่าส่งสามสิบบาท
บาทสามสิบเอง กินนี่กินนี่จบคลิปเลยตอนเนี้ยเออจบคลิปแล้ว เฮ้ย มึงกินไปแล้วเหรอเมื่อกี้
อืม
กูยังไม่ได้กิน
เออเดี๋ยวกูขอจบคลิป เนี่ยทองพวงนะเฮ้ยเห็นหน้าหน่อย
ทำพวงทำพวงทุกคน
ทองพวงจำหน้ากูไว้
ไอ้นี่สายหาเรื่อง สายแว้นทั้งสองคน
โอ้
ผมอะแว้น
ล้มล้มมึงยังไม่เจือ
เมื่อวานกูยังขี่เลย
โง่ไอ้เหี้ย
เมื่อวานกูขี่กับพ่อกู
ใส่เกียร์หนึ่งเข้าโค้งแล้วบิดด้วย
กูไม่ได้ใส่เกียร์หนึ่งเกียร์สาม
แล้วมึงโง่ไอ้เหี้ยอะไรอวดคนอื่น หน้าหายเลยเนี่ยจบคลิปนะทั้งพวง บอกเลยทั้งพวง
ทำไมต้องมีเสียง
เผ็ดไง
ไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง เที่ยวก็มาดิครับนะเออ
โอ้โหว่ากูจะพูดอยู่
จบคลิป
บ๊ายบาย